ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนจะมาขอพูดถึงแอป TikTok นะครับที่ใครเล่นอยู่ตอนนี้นะครับเล่นอยู่กันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับเป็นแอปที่มา กำลังฮิตนะครับณตอนนี้นะครับ เพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับเวลาเราเล่นแอป TikTok เราใช้แอป TikTok อยู่นะครับ พอเล่นเล่นไปมันช้าบ้างมันเข้าไม่ได้บ้างหยุดทำงานบ้างนะครับอืดๆรวนๆค้างๆนะครับเพราะอะไรใช่ไหมครับบางคนนะครับเข้าไปเล่นแอป TikTok นะครับเล่นทุกวันนะครับอัปโหลดวันละ4คลิป10คลิป20คลิปนะครับหรืออาจจะเยอะกว่านั้นนะครับ โหลดเข้าไปนะครับโหลดเข้าไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ไฟล์ขยะในแอป TikTok นี่แหละครับ มันจะทำให้แอป TikTok ของเราช้า และก็กุกกุกกักกักนั่นเองนะครับเราจะทำยังไงนะครับลบไฟล์ขยะพวกนี้ออกจาก TikTok นะครับเพื่อให้แอป TikTok ของเรานะครับทำงานได้เร็วและดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อันดับแรกนะครับนายช่างจนแนะนำให้กดเข้าไปเลยนะครับที่แอป TikTok นะครับ แอป TikTok เสร็จปุ๊บให้เรามากด คำว่าฉันตรงนี้นะครับรูปคนตรงนี้นะครับ พอกดคำว่าฉันเสร็จปุ๊บก็จะมี หน้านี้ขึ้นมานะครับหน้านี้ขึ้นมานะครับเป็นโปรไฟล์ของเรานะครับเป็นโปรไฟล์ของนายช่างจนนะครับนายช่างจนก็ทำ TikTok อยู่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็ลอง เข้าไปดูนะครับพิมพ์ แอดนายช่างจนตรงนี้นะครับนายช่างจนตรงนี้นะครับหรือพิมพ์นายช่างจนก็ได้นะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะเจอนายช่างจนนั่นเองนะครับก็เป็น แอปแอปหนึ่งนะครับที่ทุกเราเล่นกันอยู่ตอนนี้นะครับพอมาหน้านี้เสร็จปุ๊บนะครับให้เพื่อนๆไปล้างไฟล์ขยะที่จุด3จุดมุมบนขวานะครับกดเข้าไปที่จุด3จุดมุมบนขวานะครับกดเข้าไปนะครับ แล้วเพื่อนๆเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับแอปนี้นะครับมันจะมี ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ เพิ่มพื้นที่ว่างนะครับเห็นไหมครับมันจะมีจุดสีแดงๆอยู่เห็นไหมครับ แสดงว่ามันมีไฟล์ขยะอยู่ในนั้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆลองเข้าไปดูลองเข้าไปล้างดูนะครับ อันดับแรกนะครับกดเข้าไปเลยนะครับที่เพิ่มพื้นที่ว่างนะครับเห็นไหมครับ อันนี้นายช่างจนลบไปแล้วนะครับแคท เห็นไหมครับ เราก็มากดล้างนะครับล้างตรงนี้นะครับตรงแคทเนี่ยก็คือไฟล์ขยะของมันนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับมันเขียนว่าโปรดล้างแคชเพื่อเพิ่มพื้นที่ว่างนะครับและการล้างนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อประสบการณ์ในการใช้ TikTok ของคุณนะครับก็คือเป็นไฟล์ขยะนั่นเองนะครับมันจะไม่ส่งผลกระทบอะไรนะครับเกี่ยวกับ TikTok ของเรามันจะไม่ทำให้ TikTok ของเรา ข้อมูลหายหรือว่าอาจจะไปลบอะไรบางอย่างใน TikTok เราก็ได้นะครับมันจะไม่เป็นแบบนั้นมันล้างแค่ไฟล์ขยะนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็กด ล้างตรงนี้ได้เลยนะครับกดที่คำว่าล้างได้เลยนะครับ และบรรทัดที่2นะครับบรรทัดที่2เห็นไหมครับของนายช่างจนมี 104.7 เมกะไบต์นะครับก็คือ รายการที่ดาวน์โหลดนะครับอาจรวมถึงเอฟเฟกต์นะครับฟิลเตอร์สติ๊กเกอร์และของขวัญ เสมือนที่ดาวน์โหลดไว้ในแอปของคุณจะสามารถ ดาวน์โหลดไฟล์เหล่านี้อีกครั้งหากคุณต้องการก็คือว่านะครับถ้าเรากดล้างนะครับตรงนี้นะครับ104นี่นะครับก็คือนะครับ การที่เรา ไป กดดาวน์โหลดเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์โหลดเสียงหรือเก็บเสียงไว้นะครับเราไปกดดาวน์โหลดเสียงไว้ในรายการโปรดของเรานะครับหรือเอฟเฟกต์ไว้ในรายการโปรดของเรามันก็จะหายนะครับถ้าเราลบตรงนี้เอฟเฟกต์ของเราก็จะหายหมดนะครับเราก็ต้องไปเพิ่มเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับ แต่นายช่างจนแนะนำนะครับให้เราล้างแค่ไฟล์ขยะตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็จะทำให้ TikTok ของเรากลับมาใช้งานได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแอปนี้นะครับจะแยก ไฟล์ขยะออกมาที่ตรงนี้นะครับบรรทัดนี้ให้เลยนะครับ เป็น แอปน้องใหม่นะครับที่มาแรงอยู่ตอนนี้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะ ช่วยให้มันเร็วขึ้นก็มาล้างบ่อยๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับคลิปต่อไปนะครับนายช่างจนจะมาพูดถึงอะไรนะครับเกี่ยวกับการใช้โทรศัพท์มือถือนะครับการตั้งค่าแอปต่างๆนะครับมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นายช่างจนก็สวัสดีครับ